GarminForerunner235 นะครับ เครื่องนี้ลง ROM ใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อย ชาร์จไฟ เข้าได้ตามปกตินะครับ ถอดสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ก็นะฮะทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยววางไว้บนมือนะครับ นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มย้อนกลับสามารถกลับมากดใช้งานได้ตามปกตินะครับเซ็นเซอร์ heart rate วัดได้ตามปกตินะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ปุ่มเลื่อนขึ้น ย้อนกลับนะครับ จะปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติ ตรงนี้ ถามว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก็ สาเหตุเกิดจากนำไปต่อคอมพิวเตอร์ แล้วติดไวรัส 2 ก็คือเชื่อมต่อผ่านบลูทูธกับโทรศัพท์นะครับ แล้วทำการอัปเดต ไม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งการอัปเดตไม่สมบูรณ์ก็จะส่งผลให้การติดตั้งทุกอย่างไม่สมบูรณ์ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็เหมือนกับระบบโทรศัพท์นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ให้คำปรึกษาแล้วก็ซ่อม Garmin Wahoo Xplora ได้ทุกอย่างนะครับ SRM ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ